สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัว วีโก้แชมป์ ปี 2014 นะครับ เครื่อง VN เทอร์โบ 144 แรงม้าดีเซลนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมพวงมาลัยเป็นแอร์แบ็ก กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก ใช้ได้ครบนะครับผม มีหลังคาบรรทุกด้านหลังให้เรียบร้อยครับผม พร้อมขนเงินขนทองนะครับ ยางก็ยังดอกเต็มนะครับผม ทั้ง 4 ล้อ รถคันนี้ดูแลศูนย์นะครับผม ทุกระยะนะครับ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบเบรกช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์มากครับคันนี้ มาดูด้านในครับ เป็นกระจกไฟฟ้าครับผม พวงมาลัยแอร์แบ็ก นะครับ วิทยุเดิมๆโรงงานเลยครับ สภาพยังสวยครับ ภายในสวย เบาะก็สวยครับผม มีรอยปีกนิดนึงครับ ตรงคนนั่งครับนิดหน่อย ไม่น่าเกลียดอะไรครับผม ฝั่งซ้ายก็มีแอร์แบ็ก อีกข้างหนึ่ง กระจกไฟฟ้าฝั่งซ้ายก็ใช้ได้ปกติครับผม เบาะฝั่งซ้ายก็สวยครับ ภายในสวย ถือว่ารถสภาพดีมากครับผม สีภายนอกค่อนข้างเต็มนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับ หลังคายังสภาพดีครับ ภายในยังใหม่อยู่เลยครับ ใช้ได้อีกนาน มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ครับผม สภาพดี มีฝาปิดด้านหลัง ครบทั้งสองฝั่งครับเรียบร้อย มีที่ล็อกเรียบร้อย ภาษีปี 67 ครับผม คัสซีสวยทั้งเส้นครับ ดำๆเงาๆสวยๆครับ จากป้ายแดงเลย มาดูเครื่องกันครับ เครื่องดีมาก อัตราเร่งกำลังดี ไม่มีไอ ไม่มีพ่นนะครับ เครื่องถือว่าสมบูรณ์มาก เพราะรถคันนี้ดูแลศูนย์นะครับ เช็คที่ศูนย์โตโยต้าเพตราทุกระยะครับผม ทุกระยะหมื่นโล ดูบอดี้รถครับ มีแตะหน้ามันนิดเดียวครับ ตรงคานหน้านิดหน่อย นะครับ ถือว่าสมบูรณ์ครับ รถสภาพดีมาก ติดต่อตามเบอร์โทรเลยครับ